ครับ สวัสดีครับ จากช่องชัชภูมิ ชัยภูมิ ชัยภูมิบ้านเรานี่แหละ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่ง มาเบิ่ง ครับ ช่วงจากชลกาไปสิน 2000 เขากำลังเฮ็ดอันบาริเออร์ใหม่ครับ มาเบิ่งหยังวะติ มาเบิ่งว่ามันอันตรายอยู่เด้ครับเด้อ นี่จากแยกชลกาออกมา มันจะเป็นถนนสามเลนนะ สามเลน แล้วก็มันจะเล็กลง เล็กลง มันสิน้อยลง น้อยลงเนี่ย บัดทีนี้รถมันสิหุบเข้าครับ จากสามมันก็สิเหลือเลนเดียวครับ แน่ มอไซค์ก็ เรื่องความปลอดภัยก็ชิดซ้ายไว้เด้อ ถ้าท่านอยากปลอดภัยอะ ก็อย่าไปเบียดอันรถ เดี๋ยวรถกระบะน่ะ เพิ่นเขา เพิ่นสิมาแล้วมันสิเบียดเจ้า เพราะว่าให้ชิดซ้ายไว้ เพราะว่าถ้าไปขึ้นโนน ขึ้นโนนข้างหน้าแล้วปั๊บน่ะ มันจะเหลือเลนเดียวเลย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดถนนบาริเออร์อยู่ จากแยกชลกาฮอดสิน 2000 น่ะ ผู้ใดใช้รถใช้ถนนนะ เส้นนี้ก็ระวังไว้นะครับผม บางทีอะรถลางคันน่ะ เหยียบมาเร็วเด้ รถใหญ่อะ เหยียบมาปุ๊บ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็หุบเข้าปุ๊บ กะทันหันก็มีครับ ผมเห็นหลายรอบแล้ว จั่งใดผู้ใดใช้รถเนี่ย เห็นบ่ครับนี่ มันจะเหลือเลนเดียวเนี่ย เขาตั้งกรวยไว้ อันนี้ก็คือเป็นที่กลับรถ ที่กลับรถก็อยู่หม่องอัน ปากทางกุดสวง ปากทางเข้าบ้านกุดสวงเนี่ย หม่องเขาทิ้งขยะนี่แหละ เนี่ย มันจะเป็น บ่ฮู้ว่ามันกลับได้บ่ ยังบ่ทันมีป้ายนะ ก็คือว่าเลี้ยวออกจากนี่อะ ออกไปได้ เนี่ย มันจะเหลือเลนเดียวเนี่ย อันตรายครับเนี่ย ผู้ใดผ่านเส้นนี้เป็นประจำก็ระวังไว้ครับเนี่ย ขี่ช้าๆ ขี่ช้าๆ พอเห็นหลังคันแล้ว มาเร็วกว่านี้ มันเบียดกันเด้อบัดน่ะ มันหุบเข้าปั๊บก็ต้องแทรกเข้าไป นี่คือถนนเส้นทางระหว่างชลกามาฮอดหน้าสิน 2000 บาริเออร์น่าจะสูงประมาณสัก 1 เมตรนะ ผมว่าน่าจะสูง 1 เมตร นี่ก็ผู้ใดใช้ บ่แม่นใช้ ผู้ใดใช้เส้นทางนี่ก็ระวังไว้ครับ การใช้รถใช้ถนนนะ ขับรถก็คลิปดีๆ มีสาระ จากช่องชัยภูมิ ชัยภูมิ ชัยภูมิ เดี๋ยว ชัยภูมิบ้านเฮานี่แหละครับ แล้วก็ปู๊น แล้วก็มันสิไปกลับรถ เอาอีกหน่อย เมื่อกี้เอาท้ายมันสุด ใช้เวลาบ่โดนปานใดดอกในท้ายมันสุด หม่องกลับรถสิน 2000 นี่ก็ เขาเรียกว่าอะไร อันตรายกันครับเนี่ย เพราะว่า ทางแบรีเออร์นะมันเพิ่นสิไปเฮ็ดสุด ไปเฮ็ดสุดอยู่ หม่องหน้าสิน2000พอดี ของว่าถ้ารถเนี่ยรถใหญ่มาจอดกันเต็มเวลากลับรถนี่โอ้อันตรายเลยล่ะครับเนี่ย มันอาจจะเหลือช่องจราจรช่องเดียวเนี่ยหม่องเนี่ย พอเวลาเขากลับรถน่ะมันก็ทางว่ายี่น้อยลงหน้าสินน่ะเห็น สงสัยตอนแรกน่ะเขาเฮ็ดมาฮอดพี่เด้บัดนี้สงสัยเปลี่ยนแผนได้บุเนี่ย <laughs> เขาเฮ็ดฮอดหม่องนั้นบัดน่ะ เอาหม่องหน้าสินเลย ตอนแรกมาฮอดพี่แล้วเพื่อ บัดนี้เพิ่นไปเฮ็ดอยู่หน้าสินเลยนะหม่องน่ะคือเข้าไปอีกน้อยนึง นี่มีแต่รถใหญ่อะผู้ใดใช้รถใช้ถนนแถวเนี่ย อันตรายเด้อครับนะขี่กันช้าๆ <laughs> ไปหม่องนั้นเราก็จะเป็นคอขวดแล้วเด้อนะ <laughs> เอา ฝากกันไว้ใช้รถใช้ถนนเนาะเส้นนี้ ให้ระแวดระวังบ่ต้องขับเร็วครับขอบคุณครับที่ติดตามที่รับชม คลิปดีๆมีสาระ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะเด้อขอบคุณครับไปแล้วไปแล้ว